คุณผู้ชมคะภายหลังจากที่ภูเก็ตแล้วก็เกาะล้านเมืองพัทยานะคะเขาเตรียมเป็น sandbox ค่ะต้นแบบของการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทางด้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราดเองค่ะเขาก็มีความคาดหวังนะคะว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะให้คนด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยเดินหน้ารับนักท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ติดตามได้จากรายงาน
หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะช้างเริ่มปรับแพ็กเกจเพื่อจูงใจนักท่องเที่ยวคนไทย ให้เลือกเดินทางท่องเที่ยวเกาะช้างในราคาคุ้มค่า เพื่อต่อลมหายใจธุรกิจ แม้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะตัดสินใจลดพนักงานลงให้เหลือร้อยละยี่สิบ แต่ยังคงมีต้นทุนส่วนอื่นที่เกินกว่าจะแบกรับได้ ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพหันไปพึ่งพาเงินกู้จากทางภาครัฐยอมเสียอัตราดอกเบี้ยระยะยาว เพื่อรอวันเปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่อีกครั้ง
คนที่เปิดโรงแรมแล้วมีใบอนุญาตโรงแรมถูกต้องแล้วก็มีระบบบัญชีระบบการเสียภาษีถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับเงินกู้ตรงนี้ดอกเบี้ยไม่มากจากธนาคารจากธนาคารแห่งประเทศไทย ตรงนี้เราก็จะเอามาเยียวยาเนี่ยค่ะเอามาใช้ในการมาใช้จ่ายเพราะฉะนั้นยิ่งนานไปเนี่ยไอ้คำว่าอยู่ไม่ได้คือเราก็ยิ่งเป็นหนี้มากขึ้นมากขึ้นเพื่อที่จะรอวันนั้นวันที่วันที่ลูกค้าหรือการท่องเที่ยวกลับมาตอนนี้เนี่ยขอให้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะจากที่ไหนมาเนี่ยยินดีต้อนรับทั้งนั้นเลยเราคาดหวังนักท่องเที่ยวจากต่างชาติไม่ได้ในตอนนี้นะคะคือศูนย์เลยเขาก็เปลี่ยนมาทำตลาดคนไทยกันแล้วคนไทยก็มีความสุขที่จะได้มาเที่ยวในเกาะช้าง
ซึ่งจากการเปิดเผยของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกาะช้าง พบจำนวนผู้ฉีดวัคซีนไปแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน อยู่ในกลุ่มของบุคลากรด่านหน้า แต่ในส่วนของประชาชนกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ โดสเท่านั้น ซึ่งทางผู้นำชุมชนยอมรับว่า หากทางภาครัฐจะมีการจัดสรรวัคซีนในล็อตต่อไป ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าควรเปิดทางให้กับกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวได้ฉีดวัคซีนก่อนจะเกิดประโยชน์ต่อภาพรวมของเกาะช้างมากกว่า
แต่ส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยภาคการท่องเที่ยวเนี่ยควรจะได้รับการฉีดก่อนน่าจะได้โควต้าก่อนเป็นภาคที่ได้พบเจอกับคนที่มาจากต่างถิ่นถ้าฉีดได้ก่อนเนี่ยก็สามารถรองรับได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเองก็ต้องฉีดมาด้วยหรือมีใบรับรองแพทย์มาด้วยไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงจากต้นทางนะครับก็คือต้องปลอดภัยทั้งสองสองข้างเพื่อไม่ให้มันเกิดอีกในพื้นที่เกาะช้าง
ทั้งนี้กลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและเกาะช้างได้ร่วมกันหารือกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในการรวบรวมรายชื่อผู้ประกอบการที่ต้องการจองวัคซีนทางเลือกยี่ห้อซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งได้ยอดรวมประมาณเจ็ดร้อยโดสเพื่อเร่งฉีดให้กับกลุ่มพนักงานท่องเที่ยวโรงแรมสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยแม้จะไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในโมเดล sandbox ที่ทำกับภูเก็ตแต่เชื่อมั่นว่าบริบทในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติในหมู่เกาะช้างสามารถดึงดูดเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลทั้งนี้เกาะช้างจึงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าด้านวัคซีนโดยเร็วเช่นกัน
ภาคการท่องเที่ยวของเกาะช้างเนี่ย จะเดินไปได้นะครับคือคำตอบคือวัคซีนเท่านั้นนะครับความต้องการตอนนี้มีมากอยู่แล้วนะครับทั้งเกาะช้างเนี่ยสมควรทั้งหมดทั้งชาวบ้านด้วยอะไรด้วยเนี่ยสมควรจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เก้าพัน คนหนึ่งร้อยยี่สิบวันแปลว่าเราจะต้องฉีดให้ พร้อมก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวันถูกต้องไหมฮะทั้งเข็มหนึ่งและเข็มที่สองเลยล่ะ ก็ทางเกาะช้าง ต้องการนะครับแล้วต้องการเป็นทำเป็น sandbox ยังมีความน้อยใจหน่อยๆนะฮะว่าทำไมชื่อของเกาะช้างมันหลุดโผไปครับซึ่งความต้องการของ ของคนเกาะช้างมีมากอยู่แล้ว
ทั้งนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวจะได้ผลักดันขอจัดสรรวัคซีนจากทางภาครัฐต่อไปเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากที่มีทั้งคนไทยและต่างชาติพม่าลาวกัมพูชาให้ครบ คาดต้องใช้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น โดสซึ่งจะครอบคลุมกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยและชาวบ้านกลุ่มโฮมสเตย์อีกด้วย ทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน